สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะ ครูก้อยกำลังนั่งอยู่กับหมอกล้วยนะคะ แพทย์หญิงกมลพัฒน์วิจักขพันธ์ค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะ EP นี้นะคะเราจะคุยกันในเรื่องของวัยทอง พูดแล้วก็อาจจะรู้สึกแบบว่า <laughs> สะเทือนใจเล็กน้อยนะคะ <laughs> เป็นเรื่องที่คิดว่าไม่น่าจะหลีกเลี่ยงได้นะคะ วันนี้เราลองมาพูดคุยกันว่ามีผลอย่างไรต่อการตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ
มีบุตรยากมีผลไหม
อ่าค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นแล้วมีวิธีการช่วยชะลอรักษาอะไรอย่างไรเดี๋ยวคุยกับหมอกล้วยค่ะ
ค่ะ
ใหม่ Virginary ผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูระบบภายใน ระบบผิวพรรณ และระบบฮอร์โมนของผู้หญิงได้อย่างตรงจุด Virginary คืนความสาวทั้งระบบ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะวัยทองกับวัยท้องนี่ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> เอาอย่างนี้ก่อนเอาตั้งแต่แบบวัยทองคืออะไรเลยคะหมอ
จริงๆแล้วถ้าวัยทองมันก็คือวัยที่รังไข่เราหมดอายุแล้วก็คือไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วว่าวัยทองหมายความว่าเราไม่มีประจำเดือนแล้ว1
เสื่อม
ปี
โอเคโอเคนี่คือคำจำกัดความเลย
เต็มๆค่ะ ใช่ค่ะนิยามของวัยทองซึ่งอายุเฉลี่ยคนไทยเนี่ยจะเข้าวัยทองที่ประมาณ47-50 ปี
โอ้เยอะอยู่นะแต่หมอเชื่อไหมคนที่มาปรึกษาครูก้อยในเพจอะทำไมมันเข้าเร็วกันเยอะมากเลยอะช่วงนี้คุณหมอเจอเยอะไหมคะ
ใช่ ค่ะ อ๋อมีค่ะมีที่ครูก้อยเจอ
บางทีก็42หรือว่าบางทีเคยเจอเคส38
อืม ถ้าเกิดว่าหมดประจำเดือนช่วง 40-51 เนี่ยเราจะเรียกว่า early menopause
ทางการแพทย์เนี่ยคำว่าวัยทองคือดูที่ประจำเดือนเลยถ้าเมนขาดไปแล้วเกิน1ปีก็คือคุณเป็นวัยทอง
ใช่ มันก็ต้องมาประกอบกันกับฮอร์โมนว่ามันขาดจากการที่ไข่มันไม่ทำงานแล้วจริงๆ หมดอายุอย่างถาวร ปกติเราก็จะใช้อาการเป็นหลักเนี่ยแหละค่ะขาดประจำเดือนเกิน1
ค่ะ
ปี แต่ว่าถ้าเราอยากจะมีมาตรวัดทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนก็คือการเจาะฮอร์โมนว่าเข้าวัยทองแล้วแน่
ค่ะ ซึ่งเอสโตรเจนมันต้องต่ำกว่าเท่าไหร่คะคุณหมอถึงจะแบบวินิจฉัยว่าวัยทอง
ๆประมาณน้อยกว่า20
น้อยกว่า20นี่คือหนักแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วเราจะดูอีกค่าหนึ่งคือค่า FSH มากกว่า 40
มากกว่า40 F
FSH คือฮอร์โมนจากสมองที่สั่งรังไข่ให้รังไข่สร้างเอสโตรเจน
ค่ะ อืม
ทีนี้พอใกล้วัยทองเนี่ยรังไข่มันไม่ค่อยทำงานค่ะสมองมันจะสั่งก่อนสมองมันจะต้องหลั่ง FSH ออกมาเยอะๆทำให้ค่า
ค่ะ
FSH มันจะขึ้นสูงก่อนจนกระทั่งไม่ไหวละสุดท้ายก็เราก็จะดูที่ค่าเอสโตรเจนว่ารังไข่ไม่สร้างแล้วจริงๆ
มันสูง โอเค
ก็จบ
นะคะจริงๆแล้วเวลาดูวัยทองเนี่ยเขาจะเจาะเลือดเนี่ยสำหรับคุณแม่ที่เตรียมจะมีบุตรนะคะหรือว่าแบบเข้าสู่รังไข่เสื่อมก่อนวัยเนี่ยพอไปเจาะเลือดเนี่ยคุณหมอจะเจาะ
ค่ะ ค่ะ
FSH นะคะเอสโตรเจนเนี่ยเขาจะดู2ฮอร์โมนนี้เลยดูรังไข่นะคะ FSH เนี่ยถ้ามันเกิน40เหมือนที่คุณหมอบอกประกอบกับเอสโตรเจนเนี่ยต่ำกว่า 20อันนี้วินิจฉัยวัยทองแล้วก็ร่วมกับการดูด้วยว่าประจำเดือนหายไปแล้วหรือยัง
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ถ้า FSH เนี่ยมันเกิน10
อืม
เอสโตรเจนก็เริ่มต่ำกว่า20นะคะแต่เมนยังอยู่พวกนี้คือมันก้าวเข้าสู่ใช่ไหมมันก่อนกำหนด
อืม ก่อนกำหนดเนี่ยคืออายุก่อน 40 เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ
premature ovarian failure ก็คือการที่ภาวะที่รังไข่มันไม่ทำงานแล้วก่อนที่จะอายุ
ใช่มัน
40 ปี ที่ถือว่าเร็วเกินไป
ใช่ เร็วเกินไป
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มพวกนี้ไข่จะน้อยมาก คือถ้าไปเจาะ AMH เนี่ยระดับ 0.2 0.3 มีไข่แค่ 1-2 ฟองกระตุ้นไข่บางทีได้ทีละ
ค่ะ ค่ะ
1-2 รอบ กระตุ้นก็ไม่ค่อยขึ้น เอสโตรเจนต่ำ FSH ก็สูง ก็เหมือนที่คุณหมอบอกว่า FSH ทำไมมันสูง มันพยายามจะไปสั่งว่าเธอผลิตออกมา เอสโตรเจนเธอออกมาเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเอสโตรเจนไม่ออกไข่ไม่โต
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปจี้เอสโตรเจนจี้มันก็ออกมามาก
ค่ะ
ออกมามาก ออกมามาก มันเลยออกมาในค่าเลือดอะสูง มันก็เลยแสดงให้เห็นว่าจริงๆรังไข่คุณอะมันไม่ค่อยจะตอบสนองแล้ว ไม่ค่อยจะทำงานแล้วใกล้จะดับ
ใช่
มันก็เลยวินิจฉัยได้ว่ามีลูกยากอันเนื่องมาจากรังไข่เนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่ภาวะเสื่อมก่อนวัย
อืม <chuckles> ค่ะ อืม
อาจจะไม่ใช่วัยทองนะ แต่อาจจะแค่เสื่อมก่อนวัย แต่ถ้าวัยทองเหมือนที่คุณหมอบอกคือมันต้องดูเมนหาย
ค่ะ ใช่ค่ะรังไข่เสื่อมก่อนวัยอ่ะมันก็เป็นโรคโรคหนึ่งเนาะถ้ามีภาวะเนี้ยต้องให้หมอที่เชี่ยวชาญด้านมีบุตรยากเนี่ยเขาช่วยดูแลแต่ว่าจริงๆแล้วกลุ่มเนี้ยมันก็ยังสามารถที่จะเป็นแค่บางช่วงเวลานะคือบางครั้งเขาก็อาจจะกลับมาตกไข่เองได้แต่ถ้าเป็นกลุ่มวัยทองจริงๆของอายุเยอะละอันนั้นคือถาวรกลุ่ม POF Premature Ovarian Failure เนี่ยยังมีหวัง
ค่ะ
<chuckles> ค่ะถ้าเกิดว่ามีอาการก็รีบเข้ามาปรึกษาคุณหมอ
ใช่เนี่ยครูก้อยกำลังจะบอกแม่ๆว่าถ้าแม่ๆอยู่ในกลุ่มเหมือนกับว่าก่อนน่ะมันแล้วมันยังไม่ดับนะคือถ้าเป็นเครื่องยนต์คือยังไม่ดับยังสตาร์ทติดได้แต่ว่ามันติดติดดับดับมันไม่ทำงานเต็มประสิทธิภาพอันนี้ยังมีบุตรได้นะคะอย่าเพิ่งกังวลให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนเพราะบางทีมีการใช้ยาฮอร์โมนช่วยใช่ไหมคะหมอกลุ่มแรกนะ
มีบุตรยาก ค่ะ ใช่
กลุ่มดับแล้วนี่คือเป็นเรื่องของมนุษย์นะมนุษย์ทุกคนต้องรังไข่
ค่ะ <laughs>
<laughs> รังไข่ดับนะ
แต่กลุ่มหลังก็ยังมีหวังนะคะ <chuckles> กลุ่มหลังมีหวังทำได้อยู่แต่ว่าเราต้อง
วัยทองเนี่ยนะหมอไม่มีเมนมา 2ปีเนี่ยนะ เดี๋ยวนะหมอ วัยทองนะอายุ 47 50นะ
<chuckles> หมอให้ความหวังไปหรือเปล่าคือแต่ว่าเราต้องเก็บไข่ไว้ก่อนค่ะเก็บไข่หรือเก็บตัวอ่อน
อ๋อ โอเคอันนั้นเก็บไข่เก็บตัวอ่อนได้เรามาใส่ตอนเราอายุเยอะไม่เป็นไรนั่นมดลูกแต่ว่ารังไข่อ่ะ <laughs> มันรอไม่ได้
อืม ใช่ ใช่ หมาย ใช่แต่หมายความว่าถึงเข้าวัยทองไปแล้วแต่ถ้าเรามีตัวอ่อนอยู่คุณหมอมีวิธีเตรียมเยื่อบุโพรงมดลูกก็ยังสามารถตั้งครรภ์ได้
โอเคคุณแม่แยก2ประเด็นนะวัยทองคือไม่มีเมนแล้วนี่คือไม่มีไข่คือถ้าไม่มีไข่ก็ไม่มีตัวอ่อนอันนี้คือยากแต่ถ้าคุณแม่ทำไข่ทำตัวอ่อนแล้วฟรีซไว้เรียบร้อยแล้วแล้วจะมาย้ายตอนที่เราเป็นวัยทองคุณหมอยังช่วยได้
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อาการมันเป็นยังไงคะอาการของผู้หญิงวัยทองมันแสดงอะไรออกมาบ้างคะนอกจากประจำเดือนหายนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้ววัยอาการวัยทองเนี่ยหมอก็จะแบ่งเป็น2เฟสนะคะเฟสแรกคือช่วงที่มันหมดแรกๆช่วงที่ระดับฮอร์โมนค่อยๆลดลงช่วงนี้อาการหลักๆเลยอะคืออาการร้อนวูบวาบอาการวัยทองเนี่ยแหละร้อนวูบวาบนอนไม่หลับคนอื่นหนาวเราร้อนเหงื่อแตกพลั่กๆเนี่ยค่ะบางทีมีคนอื่นร้อนเราหนาวอย่างเงี้ยค่ะก็มี
ค่ะ ค่ะ อื ม อืม
บางคนก็จะหงุดหงิดมากขึ้น
อืม
อันนี้คือช่วงแรกช่วงที่เป็นการเปลี่ยนแปลงแรกๆช่วงนี้มันจะกินเวลาประมาณ2-3ปี
อืม โอ้นานนะหมอร้อนวูบวาบนอนไม่หลับอารมณ์แปรปรวนเหงื่อออก
หรือก็ใช่ ค่ะ ค่ะ เหงื่อออกใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นซึมเศร้าอะไรประมาณอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อืม ใช่ค่ะมีด้านเรื่องความซึมเศร้าก็มีค่ะแล้วก็ความจำเริ่มหลงๆลืมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเฟสหลังละที่จะเริ่มแบบผิวแห้งผมเส้นใหญ่
อืม อื ม อืม อ๋อ อื
ความจำเริ่มไม่ดี กระดูกบาง กระดูกพรุน พูดง่ายๆก็เรื่องความอายุเยอะเนาะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องระบบหลอดเลือด เริ่มมีไขมันในเลือดสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะว่าเอสโตรเจนมันลดลงมันก็จะเกี่ยวข้องกับพวกหลอดเลือดความดันหัวใจอะไรอย่างนี้ก็จะมาเป็นชุดตาม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
pattern แสดงว่าวัยทองเนี่ยเอาจริงๆผู้หญิงเราพอเวลาพูดวัยทองจะกังวลเรื่องความแก่มากกว่าหมอคือเขาอาจจะไม่ได้กังวลเรื่องการมีบุตรนะถ้าเราพูดถึงวัยทองแล้วก็
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
แก่อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรยืดให้เราวัยทองช้าๆเจ็บปวดมากเลย
ค่ะ แต่ว่ามีฮอร์โมนทดแทนให้อยู่ค่ะ ก็คือเป็นการให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยแหละ ก็คือเอสโตรเจนเราไม่มีใช่ไหม เราก็ให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนจากข้างนอกไป
ค่ะ
มีทั้งแบบกินแล้วก็แบบทา แบบแปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
แล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างอื่นไหมคะพอเรารับฮอร์โมน
หลักการใช้ฮอร์โมนเนี่ยนะคะ คือข้อเสียของเขาคืออาจจะทำให้เป็นมะเร็งเต้านมได้
โอเคเพราะมันเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์
ใช่ ที่คนไม่ค่อยอยากรับฮอร์โมนกัน เพราะว่ากลัวเรื่องของการเกิดมะเร็งเต้านม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราใช้ระยะสั้นๆ แค่ไม่เกิน
ค่ะ
5 ปี หรือว่าใช้ที่อายุไม่เกิน 60 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสเกิดก็คือน้อยมากๆ แล้วก็เราก็ใช้วิธีการมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิด แล้วก็จริงๆแล้วหลักการที่เราจะให้ยาฮอร์โมนเนี่ยหลักๆเราต้องการลดเรื่องของอาการช่วงการเปลี่ยนระดับฮอร์โมนเท่านั้นเอง
ขาลง
ซึ่งมันกินเวลาแค่แบบไม่เกิน 5 ปีประมาณนี้
โอเคซึ่งพอมันไม่เกิน5ปีตามงานวิจัยก็คือมันก็ไม่ได้ไปมี
ค่ะ
side effect ในเรื่องของมะเร็งเต้านม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลักๆคือเราต้องการลดอาการช่วงวัยทองช่วงแรกที่หมอบอกว่าช่วงเฟสแรกของการเข้าวัยทองอะค่ะ ช่วงเฟสหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะให้ละ ความเสี่ยงเยอะขึ้น
แล้วเหมือนร่างกายเราก็อาจจะปรับตัวกับวัยทองได้แล้วเพราะว่ากินช่วงมา3ปี 5ปี
ค่ะ ใช่ คืออาการ ใช่ค่ะ คืออาการวัยทองช่วงแรกๆมันจะหายไปละถึงเราไม่ใช้ยาค่ะ
มันก็จะเป็น
ท้ายมันหายเองอยู่แล้ว
ก็จะกลายเป็นวัยแก่เฉยๆก็นอนไม่หลับปวดกระดูกอะไรก็ยังก็ถือว่าเป็นเรื่องของวัยเป็นคนแก่เฉยๆ
<laughs> ค่ะ ก็จะกลายเป็นคนแก่เฉยๆค่ะ อันนี้หมอก็หลีกเลี่ยงใช้คำแก่มาตลอด
<laughs> แต่ทุกคนต้องเจอแหละแม่นี่เรามาคุยกันการให้ยาก็เหมือนที่หมอบอกช่วงรอยต่อที่มันอาจจะมีอาการอะไรเยอะซึ่งบางคนถ้าไม่เยอะก็อาจจะไม่ต้องใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ มีหลายๆคนที่แบบไม่อยากได้ฮอร์โมนเลยกลัวมากๆ ก็จะใช้วิธีออกกำลังกายโยคะใส่เสื้อผ้าบางๆ เปิดแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มยานอนหลับหรือว่ายาคลายกังวลบางอย่างก็ช่วย
หาอะไร
ในกรณีที่คนไข้มีอาการ
นอนไม่หลับ
เครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับร่วมด้วยใช่ค่ะ
โอเคนะคะถ้าเป็นแล้วก็คุณหมอมียาฮอร์โมนให้ช่วงรอยต่อซึ่งมันก็ไม่ควรกินนานตามที่บอกนะคะดูแลตัวเองยังไงคุณหมอก็บอกไปแล้วนะโยคะออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนเพียงพอพูดง่ายๆว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
standard ทั่วไปของ healthy อ่ะ
ใช่ค่ะ
ของการมีชีวิตที่ healthy อ่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คืออาจจะแนะนำว่าเรื่องของการตรวจมวลกระดูก แล้วก็ตรวจแมมโมแกรม ตรวจภายในประจำปี
ค่ะ
ค่ะ ในวัยทองก็คือคงเพิ่มเรื่องของการตรวจกระดูกเพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วก็ตรวจแมมโมแกรมด้วยอายุเยอะขึ้น
โอเคเพราะว่ามวลกระดูกมันก็จะเริ่มหายเพราะเอสโตรเจนเรามัน
ค่ะ ใช่ จะเริ่มบาง
ต่ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมมโมแกรมก็คือในเรื่องของมะเร็งเต้านมก็จะต้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
follow
อายุเยอะขึ้นมันก็จะเริ่มมาละ
อาหารที่มันมีไฟโตเอสโตรเจนตามธรรมชาติอะไรพวกนี้ค่ะมันจะช่วยชะลอเราได้ไหมคะ
ค่ะ มันก็มีเอสโตรเจนจริงๆอะค่ะ แต่ว่าปริมาณมันน้อยมาก
ม
เออถ้าทานเนี่ยก็ต้องทานปริมาณเยอะมากพอถึงจะทดแทนฮอร์โมนที่เรากำลังจะหมดไปได้แต่ว่ายังไงมันก็มีประโยชน์
มัน โอเค มันก็มีประโยชน์ดีกว่าเราก็ไม่กินถูกไหมคะถ้าเรากำลังจะเป็นวัยทองแต่โอเคมันก็น้อยมากๆแหละมันไม่เหมือนกับฮอร์โมนในร่างกายที่มันลงเร็วแล้วก็มันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับฮอร์โมนสังเคราะห์ที่คุณหมอให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ช่วยได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็หล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงไปแล้วกันนะคะโอเคค่ะสำหรับวัยทองนะคะคุณแม่ตามนี้วันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากหมอกล้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะหมอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ